เลือดเต็มไรพี่เข้ามาอย่าอย่าทำอไรหนูนะอย่าทะไรหนูหนกขอย่าทำะไรหนูเลยพี่ทำอะไรอยู่วงไงพี่กลังดูนี่มาทยมซอมบี้โอ้ยโคนน่ากลัวเลยเพชหนีน้ำเพชรน้เพชรรู้ไมถ้าเกิดเราโดนซอมบี้กัดขึ้นมานะ เราจะกลายเป็นซอมบี้ทำไมอ่ะเอ้าก็ในซอมบี้อ่ะมันมีเชื้อไวรัสไงอ้แล้วถ้าเกิดน้เพชรเจอซอมบี้น้ำเพจะทำไงอ้าวิ่งหนีสิวิ่งทันหรือเปล่าค่ะเราสั้นนิดเดียวเองเพชถ้าเกิดเพชโดนซอมบี้กัดเพชจะทำยังไงโอ้ยมันจะไปยองไรพี่ก็แค่โยนน้ำเพชรไปให้ซอมบี้กัดก่อนเย้อ่จื้อพี่แบบไหน่งไม่เห็นรักน้องเลย ถ้าเกิดพี่แอเจอซอมบี้อ่ะหนูว่าพี่แอ,อวิ่งไม่ทันหรอกทำไมอ่ะเอาก็าพี่แอตัวหนักไงเขาที่บูลลี่กลับเหรอเดี๋ยวถ้าโดนพี่อหนูหว่เล่นเกมกันดีกว่าไหมเออไปดีพี่<ม>ก็ดูหนังเบื่อไปไปไป่จิบไไหน่พี่จไปไหนไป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  ซอมบี้ตัวนั้นมันมีเส้นเริ่มเหมือนที่ในหนังที่เราดูกันเลยย่ะอืาแต่ไปชุบกาวด้วยนะเพชรโหอินเทียนะเนี่ยซอมบี้ตัวนี้ันดิทเลยเพ็แต่ว่าบ้านเรานี่มีใครเป็นซอมบี้ด้วยหรอ,อเฮ้ยเดีย๋ยวเดีย๋ยวเดี๋วอมคุณมานั่นมันพี่เจมส์พี่แอนจะเหยียบนังทำไม ทุกคนคิดว่าพี่จิ๊บเป็นซอมบี้หรือเปล่าคะถ้าเกิดคิดว่าเป็นซอมบี้นะคะเขาไม่บอกด้วยนะอะไรคะเปนตัวบ้าเกยเลยอ้ไข่้ไข่ไดิเวทไ้ดิะหนีตามตามแหนเอาเพชรไปก่อน ハリッハリッ。はいはいはい ต้องทําแบบนี้ด้วยอ่ะอ๋อก็วันนี้มีปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนเพือ่อนบอกว่าให้แต่งหน้าตีนซอมบี้ไปอ่ะเอาแล้วไอ้ที่พี่จีนทำาเงี้ยเหือดนั้นน่ะโอ้โหเมื่อยจังเลยทำไมเมื่อยอย่างนี้เน,นี่ยนะอ๋อที่นั่งบนโต๊ะคอมแล้วพี่แบบอย่างเงี้ยเหรอ ก็มันเมื่อยพี่ก็แบบปิดขี้เกียจอื้นเนี่ยเอาละไอ้ดาโกน่าที่มันเป็นเหมือนเสือทำไมเมืเ่อยพี่ดาโกน่าใช่ขนมดาโกน่าหน้ากินจังเลย ใส่น้ำแดงจิบขึ้นมามันก็เลยเลอะน้ำแดงอะ่ะน้อพ่จิบขึปป้นทำไมอะ่ะก็เสียดายมันอร่อยอ๋อตกใจอะไรเนี่ยพี่ไม่ได้เป็นซอมบี้ซะหน่อยน้องนๆคิดว่าพี่จิ๊บนี่เป็นซอมบี้เหรอคะอไม่ใช่เลยมั่วแล้ว กัวไม่เข้าท่าเลยนะเนี่ยอ่ะถ้าทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะคะใช่ค่ะแล้วเ,เจอกันใหม่นะคะถ้าอยากให้ทำซอมบี้อะไรก็คอมเมนต์งลงมาบอกด้านล่างเลยนะคะใช่ค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกระดิ่งดิงด้งดิงด้งดิงะะ้งดิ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 ้ง